เปิดสวิตช์กุญแจนะครับผมใช้ supply ตัวนี้นะครับเห็นไหมครับกินกระแสแค่2มิลลิแอมป์นะครับไม่ติดเลยครับไม่ติด ปิดเปิดใหม่ลองดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในรถก็ไม่ติดเลยนะครับอากาศคุณพี่บอกรถไม่ค่อยได้ใช้เลยจอดซะเยอะนะครับโอเค ผมจะวัดจากแหล่งจ่ายเข้า capacitor ตัวนี้เลยนะครับ โอเค12โวลต์นะครับเข้า LM7805 นะครับ12สวัสดีครับเจอกันนะครับกับผมช่างพงษ์ สำหรับวันนี้นะครับเรามาซ่อมเรือนไมล์ของ รถวีโก้นะครับ ด้วยอาการเรือนไมล์ไม่ติดเลยนะครับของคุณพี่แขกเจริญชัยไดนาโมนะครับเจริญชัยไดนาโมนะครับ เจ้านี้ก็ทำไดนาโมนะครับติดอยู่ถนนสาย 41 นะครับสี่แยกบ้านนาเดิมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันนะครับของคุณพี่แขกนะครับแล้วก็ อากาศไม่ติดเป็นยังไงกินกระแสเท่าไหร่ และซ่อมแล้วจะใช้งานได้ไหมนะครับจะไปดูพร้อมๆกันเลยครับคุณพี่แขก โอเคนะครับคุณพี่แขกผมได้ต่อขาจ่ายไฟเข้าไปแล้วนะครับคุณพี่ถอดมาให้เลยนะครับ เปิดสวิตช์กุญแจนะครับผมใช้ supply ตัวนี้นะครับเห็นไหมครับกินกระแสแค่2มิลลิแอมป์นะครับไม่ติดเลยครับไม่ติด ปิดเปิดใหม่ลองดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในรถก็ไม่ติดเลยนะครับอากาศ คุณพี่บอกรถไม่ค่อยได้ใช้เลยจอดซะเยอะนะครับ ซื้อรถมาหลายปีแล้วไม่ได้ใช้เลยไม่ค่อยได้ขับนะครับไม่ใช่ว่าไม่ได้ใช้เลยไม่ค่อยได้ขับนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปแกะกันเลยนะครับอาการคือไม่ติดเลยเดี๋ยวเราไปแกะซ่อมกันเลยครับ โอเคนะครับของคุณพี่แขกนะครับ ผม ถอดเมนบอร์ดออกมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไล่วัดไฟกัน เปิดสวิตช์กุญแจนะครับกิน2มิลลิแอมป์เหมือนเดิมไม่มีไฟติดเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเช็คจากไฟขาเข้าก่อนเลย ใช้ขาร่วมนะครับแต่ผมจะบอกนะครับว่าได้กี่โวลต์ ผมตั้งมิเตอร์ห่างหน่อยนึงนะครับ ปกติมิเตอร์เราผูกไว้ผมก็เลยไม่ได้ยกมานะครับแต่ผมจะบอกว่าผมวัดไฟแล้วได้กี่โวลต์นะครับโอเคผมจะวัดจากแหล่งจ่ายเข้า capacitor ตัวนี้เลยนะครับ โอเค12โวลต์นะครับเข้า LM7805 นะครับ 12 ออกมา 12 เลยนะครับ LM7805 จริงๆต้องออก 5 โวลต์นะครับนี่ออก 12 โวลต์เลย มันเยอะเกินไปนะครับ โอเคเลยทีนี้ โอเคออก 12 โวลต์หมดเลยนะครับทีนี้ก็เลยไม่ติดเลยนะครับ ไฟ 5 โวลต์ก็ไม่มีนะครับทีนี้ จริงๆต้องผ่าน IC ตัวนี้แล้วต้องเป็น 5 โวลต์นะครับโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวผมลอง ดู ขาของขา enable ของไอตัว LM7805 ก่อนนะครับว่า จะ ใช้งานได้ไหมหรือตัวเขาเสียไปเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไป ไล่ไฟต่อนะครับแล้วมาดูกันว่าจะใช้งานได้ไหมนะครับของคุณพี่แขกไปทำกัน นะครับคุณพี่แขกผมได้จัดเรียงระบบไฟให้ใหม่แล้วนะครับอันนี้เห็นไหมครับเปิดติดแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะวัดไฟให้ดูกัน ผมวัดไฟ 5 โวลต์นะครับไฟขาเข้า LM7805 นะครับเพื่อนๆอาจจะไปดู Data Sheet ก็ได้นะครับตอนนี้มี 5 ขานะครับ ขาที่ 1 มี 12 โวลต์นะครับเท่าแรงจ่าย ขาสุดท้ายนะครับ 5 โวลต์นะครับ ตำแหน่งนี้ก็มี 5 โวลต์แล้วนะครับ โอเคมี 5 โวลต์นะครับ ตำแหน่งเดี๋ยวผมหา 5 โวลต์อย่างนี้ดีกว่านะครับประหยัดเวลา ผมไม่วัดไฟแล้วนะครับ ผมจะใส่เข็มเลยและเทสกัน ดูนะครับ โอเค ใส่เข็มแล้วผมจะใส่ทุกเข็มเลยนะครับแล้วจะได้เทสให้รอบเดียวเลย จริงๆเพื่อนๆบางท่านเขามีตัวกดปรับ VR นะครับปรับ volume สามารถ เช็คได้เหมือนกันนะครับงั้น ก็ถือว่าโอเคนะครับโอเคผมปิดสวิตช์กุญแจนะครับ แข็งนิดนึงนะครับของคุณพี่เกต โอเคผมจะหมุนเข็มนะครับ เข็มจะต้องกลับมาที่ผมตั้งไว้เมื่อกี้ก่อนที่จะหมุนนะครับเปิดสวิตช์กุญแจนะครับ เข็มจะต้องกลับนะครับถึงจะใช้งานกันได้ จะกลับมาที่ผมเสียบเข้าไปเมื่อกี้เลยนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ ใช้งานได้แล้วนะครับ โอเคนะครับอย่างนี้เดี๋ยวเราไปประกอบกันเลยครับไปทำกัน โอเคนะครับคุณพี่แขกเดี๋ยวผมทำความสะอาด body ด้านนอกให้นะครับฝุ่นเยอะหน่อยนะครับรถคุณพี่จอดเยอะไม่ได้ขับเท่าไหร่นะครับโอเคเปิดสวิตช์กุญแจกันเลย นี่ครับ โอเคนะครับมาดูกัน หลังการซ่อม นี่ครับเห็นไหมครับเข็มความร้อนอาจจะตรงนะครับน้ำมันตรงนะครับ กิโลเมตรต่อชั่วโมงตรงนะครับดูนะครับ เลขกิโลเมตรอยู่ที่ 12,450 กิโลเมตรนะครับ trip A ใช้ได้นะครับ trip B ใช้งานได้นะครับ ดูวัดรอบนะครับ วัดรอบตรงนะครับ โอเคนะครับใช้งานได้แล้วนะครับของพี่แขกนะครับ สายรวมซะด้วยนะครับ โอเคได้นะครับของคุณพี่นะครับกระแสกิน standby ไฟปกติก็อยู่ที่129มิลลิแอมนะครับโอเคใช้งานได้แล้วนะครับของคุณพี่แขกนะครับเพื่อนๆนะครับที่ดูคลิปของผมแล้วดูแล้วว่าเกิดประโยชน์ก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมช่างพงษ์ได้ทำคลิปครั้งต่อๆไป และคลิปนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณ คุณพี่แขกนะครับเจริญชัยไดนาโมนะครับสี่แยกบ้านนาเดิมสาย41นะครับขาขึ้น ที่เอาเรือนไมล์ไม้เราดูแลนะครับ โปรโมทร้านให้คุณพี่หน่อยครับของพี่ก็งานเยอะเหมือนกันนะครับฝีมือครับเรื่องไดนาโมนะครับ และ เพื่อนๆท่านไหนนะครับที่จะติดต่อสอบถามงานซ่อมหรือสอบถามอาการเสียเบื้องต้นนะครับยินดีให้คำปรึกษาก็มีทางติดต่อผมก็มีชื่อที่อยู่เบอร์โทร ID Line ของผมอยู่ในคลิปเลยนะครับวิ่งอยู่ด้านใต้คลิปครับในคลิปเลยนะครับ โอเคนะครับและคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ